สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีฮะ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมทอมมี่สิริโชค ผุดคุณผลนะครับ
สวัสดีครับผมจิมมี่การกิตนพันธ์ครับผม
ในเรื่องรับบทเป็นใคร
ครับ ของทอมนะครับ รับบทเป็นเคนครับ
เคนเป็นคนยังไงคะ
เคนนะครับ เคนก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนครับ แต่ว่าเก็บอารมณ์เก่งนะฮะ เก็บอารมณ์ รักเพื่อน แล้วก็ ชอบความยุติธรรมครับ คือถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์ที่มันแบบ สุดๆแล้วอ่ะ เคนก็จะเป็นคนแรกที่แบบพุ่งออกไปแบบจัดการทุกอย่างคลี่คลายทุกอย่างอะไรครับ ใช่ครับ
อืม ครับผมก็จิมมี่รับบทเป็นเพโตนะฮะในเรื่องเราสองคนเป็นเพื่อนรักกัน
ครับ ครับผม
ครับผมเพโตเนี่ยจะเป็นคนที่ เงียบๆไม่ค่อยพูดถ้าเทียบกันเนี่ยเคนจะเป็นเหมือนคล้ายๆ
อืม
extrovert นิดๆ
ใช่
แต่ว่าไอเจ้าเพโตเนี่ยแทบจะเป็น introvert เลยนะฮะแต่ว่าก็ชอบเล่นกีฬาด้วยกัน
ครับผม ครับ
จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วสังเกตอาการสังเกตคนรอบตัวแล้วก็สถานการณ์เนี่ยจริงๆตัวเพโตเนี่ยจะรู้หมดทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
อืม ครับผม
จริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะต่างกับตัวตนของเราทั้งคู่เลย
อืม
ก็ ผมว่าจริงๆเขา work แล้วมันมีความแบบมันมีความเป็นตัวเราอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ จริง ๆ แบบว่า อะไรนะเหมือนจิมมี่อย่างเงี้ยทุกคนเห็นแบบเป็นคนแบบพูดเก่งอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่จริงๆจิมมี่ก็เป็นคนแบบ
อืม อืม introvert
introvert เหมือนกันใช่
อืม
ใช่ผมว่ามันมีความแบบเป็นตัวของเราเองผสมกับตัวละครให้มันเป็นแบบ ให้มันเป็นตัวละครนี้ขึ้นมาครับใช่
สำหรับเราคิดว่า อย่างที่พี่อดัมพูดก็คือว่าเหมือน แทบจะทุกตัวละครจะมีส่วนเล็กๆลึกๆของคนที่เล่นใช่จะอยู่ข้างในไม่ว่าคนนักแสดงคนนั้นอ่ะจะ
ครับ ใช่ อืม
ส่งจะแบบว่าจะปกติแล้วจะโชว์ด้านนั้นออกมาให้ผู้คนเห็นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว
ครับ
อาจจะไม่ได้โชว์ก็ได้อะไรอย่างนี้เหมือนผมที่จริงๆแล้วอาจจะดูเหมือนว่าพูดเยอะพูดมากแต่เอาจริงๆอยู่คนเดียวผมหน้าจ่องนะ
อ่า อ่า
ผมนั่งทำตากลมหน้าจ่องอยู่ตลอดเวลาใช่
<laughs>
เดี๋ยวหนูยังพูดมากอันนี้ก็ต้องคิดก่อนนะลูก
<laughs>
นี่เราต้องคิดแล้วนะว่าเอ๊ะยังไง
ครับผมนั่นแหละ
ล่าสุดนี่คือคุยกับหัวไหล่นะ
อะไรตัวเอง
<laughs> พูดไปเรื่อยจริ
<laughs> พูดไปเรื่อย
งๆครับผม
นี่มันก็คือค่อนข้างที่จะท้าทาย
ครับ
เรื่องของเราในเรื่องของการแสดงพอสมควรเลย
ใช่ใช่ท้าทายมากๆเลยเพราะว่า
โห อืม
คือมันเป็นสิ่งใหม่มากๆเลยครับที่แบบที่ได้เล่นถึงแม้แบบจะได้ลองไปเล่น เรื่องอื่นบ้างแต่ว่าอันนี้เป็น character ใหม่จริงๆที่มันมีความแบบ มันมีความสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนสิ่งอารมณ์ต่างๆที่เราไม่เคยแสดงมาก่อนในเรื่องอะไรเงี้ยฮะ
อืม
มันแบบ ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่ามัน
แล้ว อืม
แบบท้าทายจริงๆฮะอืม
สำหรับจิมมี่นี่คิดว่ามันคือความรู้สึกเหมือนตอนที่เราได้เล่นซีรีส์เรื่องแรกเลยอะ
อืม
อะไรประมาณนั้นเลยอะ
ใช่
มันคือแบบพอเราอ่านบทแล้วเฮ้ย ซีรีส์ที่เราเล่นมามันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยอะมันคือแบบอันนี้มันคือแบบใหม่มากๆแล้วก็ทุกอย่างคือเปิดโลกเรามากในเรื่องตัวบทที่เราอ่านกันมาครบแล้วทั้ง12
เออ ครับ อืม
ตอน
ครับ
ครับก็นั่นแหละคิดแต่ว่าไม่เคยรู้จักจิมมี่มาก่อนนะแล้วก็เพิ่งรู้ว่าจิมมี่มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เรื่องแรกเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆจริงๆ
ครับ
เรียกว่าก็ต้องปรับใหม่หลายๆอย่างเลยใช่ไหม
ฮะอะไรนะครับ
เราต้องเรียนการแสดง
คือมันต้องเรียนอยู่แล้วครับใช่เพราะว่าเหมือนทำให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นเข้าใจเรื่องของความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครที่แบบเจอกันเพราะมันมีตั้งแบบ13คนอะไรเงี้ยความรู้สึกนึกคิดของเรารู้สึกยังไงกับคนที่หนึ่งกับคนที่สองกับคนที่สามอะไรเงี้ยคือพี่อดัมเขาแบบละเอียดมากๆครับเหมือนกับ
อืม อืม
ลงให้เราเพื่อให้เราแบบง่ายต่อการตัดสินใจ หรือว่าจริงๆแล้วแบบช่วยเราทำการบ้านด้วยซ้ำโดยการที่แบบว่า
อืม
ทำให้เราแบบนึกคิดว่าแบบเออจริงๆแล้วเราควรจะรู้สึกยังไงกับคนพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าเขาเหมือนว่าทุกคนเนี่ยทุ่มเทกันจนขนาดว่าถ้าไปในซีรีส์แล้ว
อืม อือฮึ
ไม่มี dialogue อะ
อืม
ทุกคนแค่มองหน้ากันเฉยๆอะ
อืม
ก็สามารถรู้ได้ว่าแต่ละคนมีความสัมพันธ์กันยังไงคือแบบขนาดนั้นเลยว่าแบบ
อืมใช่ อืม
เบื้องหลังแต่ละตัวละครมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยถึงสามารถทำได้ขนาดนั้นเลย
อืมครับ ฮะ
อืม
เมื่อกี้ได้ยินบนเวทีบอกว่าเราแบบเราสามารถเราใส่ความรู้สึกของเราเข้าไปในตัวละครด้วยใช่ไหมถ้าเกิดเราเห็นว่าเอ้ยอันนี้ไม่โอเคเราก็จะแบบบอก
ครับ
อื
เขาว่าแบบ
ใช่ใช่
ม
มันผมว่ามันเป็นอย่างนี้ดีกว่าไหม
อืมอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะก็ ผมที่ผมไปเกาหลีกับจิมมี่อะครับ
ครับผม
คือการทำงานแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับคือที่เกาหลีเขาก็เป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ผู้กำกับที่เกาหลีอะเขาให้สิทธิ์ในการที่แบบนักแสดงจะตัดสินใจหรือว่า
อืม
เขาเชื่อใจนักแสดงครับเขาจะไม่มีการแบบมาข่มมาอะไรเงี้ยฮะคือเขาจะไม่แบบ
อืม
มีการแบบว่ามา
เฮ้ยที่คิดไว้เป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ของเขา
เออคิดไว้เป็นแบบนี้เขาจะรับฟังอะเปิดรับฟังทุกอย่างแล้วพี่อดัมก็ทำแบบนั้นผมรู้สึกว่ามันเจ๋งเหมือนกันฮะเพราะว่าเราได้ไปทำงานมาแล้วเรารู้สึกว่าการทำงานแบบนี้พี่อดัมมา
อืม อืม อืม
ทำแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเจ๋งอะมันทำให้เรามีอารมณ์ร่วมในการแบบ ทำตัวละครนั้นๆด้วยอะไรเงี้ยอ่าฮะใช่ครับ
อืม อืม ครับ
พูดถึงเกาหลีแล้วพูดหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเออพอเราไปทำงานแล้วบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ โหยความรู้สึกตอนนั้นกับตอนนี้คนละเรื่องเลยฮะตอนนั้นคือมันกดดันมากพี่แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบถ้าถามว่าผมเพิ่งคุยกันเมื่อเช้านี้กับจิมมี่อยู่เลยว่าแบบ
โห อืม อืม
เออนึกถึงเกาหลีเหมือนกันนะแบบ พอมานั่งแบบเช็คความรู้สึกตัวเองแล้วอะความรู้สึกตอนนี้กับตอนที่อยู่เกาหลีตอนนั้นอะมันคนละแบบเลยตอนเราไปที่นั่นมันตื่นเต้นไปหมดมันแบบ
อืม รู้สึกว่ามันเป็นการถ่ายทำที่ยากลำบากมากๆใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนไปอยู่แล้วเราโดดเดี่ยวมากๆอะที่เกาหลีอะ
ใช่ยากมากๆเหมือนถ้าถามว่าแบบถ้าถามความรู้สึกในตอนนั้นอะว่าจะกลับมาเกาหลีอีกไหมอะในตอนที่เราไปตอนนั้นอะเราจะตอบว่าแบบโหคิดหนักเลยอะเราเหนื่อยมากเราแทบไม่อยากไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาตอนนี้แล้วมันเหมือนเราได้พักฟื้นแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
เหนื่อยมากเออ
เออมันการที่เราไปเกาหลีมามันได้อะไรหลายๆอย่างเราโตขึ้นเยอะมากเราแบบ เราพุ่งมากขึ้นเรากล้าตัดสินใจมากขึ้นเราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเลยนะอย่างที่ผมจะคุยกับพี่ทอมมี่ตลอดว่าไปเกาหลีมาแล้วคือแบบโอ้โหทำให้เรามีไฟในการเล่นซีรีส์
ใช่ใช่ อืมอืม
แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ว่าพอเรากลับมาจากเกาหลีนี่คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราจะได้ถ่ายทำพอดี
ครับ
ก็เลยเหมือนเอาไฟทุกอย่างที่เรามีจะมาลงกับเรื่องนี้
อืม
ใช่ครับ
โดนเกาหลีทุ้งมาก็มาลงกับซีรีส์เรื่องนี้
คือตอนนี้ผมบอกเลยนะตอนนี้การที่ได้ไปถ่ายทำกองที่
<laughs> เก็บกด ครับ
ทุกคนเป็นผู้ใช้ภาษาไทยอ่ะนั่นคือความสุขของผมแล้วเพราะ
อืม
เออ
เราผ่านกับการโดดเดี่ยวที่เราแบบหันไปคุยกับใครเราก็คุยไม่รู้เรื่องมาแล้วอะไรเงี้ย
อืมครับ
แล้วกระแสตอบรับซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ของเรื่องนี้ใช่ไหม ของเกาหลีก็ดีครับ คือจริงๆก็
อืม
แฟนๆหลายๆคนก็รอเรา เพราะว่าเราพูด เหมือนตัวแฟนคลับของ Mii2 เองฮะก็แบบเหมือน
อืม
ถ้าที่ติดตามมาเราพูดมาตั้งนานแล้วว่าเราจะแบบมีซีรีส์อะไรเงี้ยคือทุกคนเขาก็รอคอยรอจนแบบแห้งเหงือกแห้งหมดแล้ว
รอจนเหงือกแห้ง รอจนหำแห้งกันหมดแล้ว
<laughs> ใช่
แต่เอาจริงๆตอนนี้ก็เพิ่งออนจบไปไม่กี่เดือนนะ Peach of Time ตอนนี้ถามหาซีซั่น2กันแล้ว
ครับผม ครับ อืม ใช่ครับ
นะฮะรอกันแป๊บหนึ่งนะครับผม
รออดใจรออีกนิดนึงเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เห็นทอมมี่ปล่อยนี่ด้วยนี่ vlog
บล็อกใช่ครับ
กับตัวที่เกาหลีเป็นยังไงแฟนๆว่าไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่ ก็จริงๆเขาแบบโห ผมอยากขอโทษออกสื่อเลยอะ <laughs> คือผมพูดไปเพราะว่าแบบตอนแรกอะเราแบบมีไฟเราอยากทำมากๆเลยแต่ว่า
ยังไงยังไงยังไง อืม
ผมก็แบบผมตัดต่อไม่เป็นเลยนะผมไปแบบลงทุนไปเรียนเลย แล้วก็ไปเรียนตัดต่อแล้วก็แบบมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดดีกว่า <laughs> มันก็แบบว่าผมก็ได้ระดับหนึ่ง
เออเออ อืม
คิดว่าแบบว่ามันจะเป็นง่ายขนาดนั้นอะคือการที่ตัดต่อมามันยากพอสมควรเลยแต่ว่าก็ตัดมาให้ดูแล้วเป็น
อืม
EP แรก
อืม
อาจจะแบบ delay หรือล่าช้าหน่อยจากแบบว่าที่แฟนๆเขาคาดหวังกันอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ
อืม
อะไรนะ
ต่อ
อ๋อ <laughs>
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ผมก็ตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับก็จะได้เห็นทุก เขาเรียกอะไรนะตั้งแต่การทำงานครั้งแรกของเราเลยคือถ้าคนที่เป็นแฟนคลับพวกเรา
อืม
Mii2 นะครับก็จะเห็นเลยว่าเราผมเริ่มเก็บของตอนไหนอะไรเงี้ยแล้วแบบไปกักตัววันแรกเป็นยังไง
อืม
สภาพบรรยากาศของเราตอนที่เราแบบเหนื่อยล้ากับมัน14 วันเราต้องกินอาหารยังไงอากาศมันแห้งยังไงเย็นยังไงคือแบบ
อืม
เราบ่นเยอะแค่ไหน
อืม
ใช่ใช่คือผมแบบ ผมบ่นผมฝอยมากอะ
เออ
แล้วก็ได้เห็นวิธีการปรับตัวของผมอะไรเงี้ย
เออ ครับ
แต่ว่า เดี๋ยวจะรอแบบ EP 2ครับก็กำลังตัดอยู่แต่ว่าช่วงนี้วุ่นๆหน่อยก็จะไม่ค่อยมีเวลาตัดเลยครับใช่ ครับ
เมื่อคืนปล่อยเพลงนี่ cover
ใช่ครับเป็น cover เป็น ของแฟนมีตครับแบบออนไลน์อะไรเงี้ยก็ปล่อยเป็นเพลงครับใช่ครับก็เพิ่งเล่นเทรนกันไปเมื่อวานแต่เมื่อวานผมวุ่นๆหน่อยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะว่าแบบคุณย่าเขาป่วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบต้องไปดูแลอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืม อืม อืม
ครับ
เห็นมี fanboy เข้าไปร่วมอยู่ในนั้นด้วย
ครับอ๋อเป็น FC เบอร์หนึ่งเป็น FC เบอร์หนึ่งยืนโบกมืออยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เล่นใหญ่เกินหน้าเกินตาคนอื่นมาก
ไม่ คือผมรู้ดีว่าคนนี้เขาต้องการอะไรเวลาที่เขาออกหน้ากล้อง
อ่า ครับ
คือเขาจะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ามีอะไรเลิกเลือหลาเลือหลาปุ๊บเนี่ยเขาจะหน้าเขาจะออกแล้วขนาดผมนั่งอยู่ข้างหลังเขาผมยังเห็นผมเขากระตุกเลยอะ
เออ
ว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยวนะคุณรู้จักผมเกินไปเหรอเนี่ย
เห็นกันขนาดนั้นเลย
ใช่
เออ
มันจะ
คือหูข้างขวาผมจะกระดิกไปแล้วแบบมาแล้วจิมมี่รู้แล้ว cheer up cheer up
เราเห็นแล้วว่าเอาแล้วทอมมี่ไม่มั่นใจแล้วเราลุกเลยอย่างนี้เลยครับ
ครับอืม
ไว้เรื่อยกันทันทีเลยใช่ไหม่
ใช
แล้วทอมมี่รู้ไหมว่าแฟนคลับเขาฝากมาทวงสัญญาอะไรเขาไว้จำได้หรือเปล่า
ทวงอะไรครับ ทวงอะไรทวงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้ฝนตกหรือเปล่าเนี่ยฝนตกหรือเปล่าเนี่ย
คุณไปสัญญาอะไรกับเขาไว้ โดนนะ โดนแล้วนะโดนแล้วนะ
นะครับทวงอะไรเอ่ย
ทวงสัญญาร้องสด
ร้องสด
กับทะเล
โอ้ยผมจะบอกว่าจริงๆผมคุยกับทะเลตลอดเวลา
อ่ะพูดเลยค่ะบอกกล้องเลยค่ะ
ผมจะบอกว่าจริงๆผมคิดตลอดนะครับเรื่องที่จะมาร้องสดกับทะเลนะครับแต่ว่าโอกาสมันยังไม่ประจวบเหมาะสักทีตอนที่ผมไปทำเพลงกับทะเลผมก็
อืม ครับ
ช่วงนั้นมันก็เขาเรียกอะไรนะมันมีเรื่องเวลาของการแบบ เคอร์ฟิวหรืออะไรเงี้ยฮะมัน งานที่เราไปทำแล้วมันแบบล่วงเลยไปแล้วอย่างเงี้ยมันไม่สามารถอัดเพิ่มได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆเดี๋ยวจะลอง ทักคุณทะเลนะครับคุณทะเลถ้าคุณดูสื่อนี้อยู่คุณต้องกระตือรือร้นพร้อมกับผมแล้วนะเราต้องมาคุยกันนะครับเราต้องเบรกงานทุกงานแล้วเรามา ทำตามสัญญาของพวกเราก่อนนะครับ
มีคนทวงสัญญามาแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ไดเรกมาทวงสัญญาเมื่อเช้าเลยค่ะ
ครับ
อ่ะ
อืม
โอเคครับเดี๋ยวอันนี้จะเอาเก็บไว้แบบเดี๋ยววันนี้กลับไปผมจะทวงทะเลอีกรอบนึงผมจะหาคิวแล้วมา cover ดีกว่าทะเลมาจัดร้องสดกันดีกว่า
ครับ
ต้องได้แล้วนะ
ครับ
จิมมี่สรุปวันนั้นเราได้เล่นฟิตเนสไหมคะ
วันนั้นโอ้โห มันคือความจ่องของผมอีกวันหนึ่งเลยอะ วันนั้นคือผมตื่นมาด้วยความที่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องเป็นคนใหม่
อืม
วันนี้เราต้องได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆสักอย่างอะ
ครับ
เราก็จัดการใส่รองเท้าวิ่งแล้วก็ใส่เสื้อกีฬานะแล้วก็ใส่รองเท้า sneaker
ครับ
พร้อมวิ่งเลยเดินลงไปเปิดประตูห้องฟิตเนสเข้าไปปุ๊บเราก็ยืนงงค้างอยู่ประมาณ5วินาที มองรอบๆแล้วก็มีพี่ที่เขาแบบเล่นฟิตเนสอยู่เราก็แบบกลัวๆเราก็แบบโหเขายกยกยกกันอยู่เราก็เดินไปเราก็ยืนมองทุกคนอยู่ประมาณ5-10 วินาที
ครับ
ทำเนียนๆเดินไปอยู่บนลู่วิ่งเพราะลู่วิ่งมันเล่นง่ายไงเราก็ลองกดกดวิ่ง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 ดูแล้วเราก็เดินออกมา
เออเออ เออ
เล่นไม่เป็นสักอย่างเลยแล้วก็เดินกลับขึ้นห้องขึ้นคอนโดแล้วก็สั่งอาหารอ้วนๆมากิน
สรุปว่าไม่ได้กลับไปอีกเลย
ไม่เลยครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปแตะห้องฟิตเนสอีกเลยเพราะว่า
ครับ
ผมรู้สึกว่าไม่กล้าเสี่ยงที่จะไปเล่นพวกเครื่องเล่นอะไรที่มันแบบเราไม่มีความรู้อะเพราะว่าพวกเนี้ย
อืมกลัวมันบาดเจ็บอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ป๊ากับพี่ปี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเล่นอะไรที่มันแบบมันต้องเหมือนมีคน train อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยไม่กล้า ไปเล่นอะไรมั่วๆ
ครับ
เดี๋ยวจะไม่ครบ32เอาครับผม
<laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้อย่างเงี้ยโอเคครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะมีพี่เจตคนกลางที่เล่นด้วยกันใช่ไหมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะดำเนินการ
ใช่ฮะ ใช่แล้ว พี่เจตคนกลางอะครับตอนนี้ก็จริงๆเรา ตอนนี้มันมีการเวิร์กช็อปแบบยังไม่นานแบบไม่นานนี้เนาะ
อื
แบบเพิ่งมา work แต่ว่า
ม
จริงๆการวางโปรเจกต์คือเราทำด้วยบริษัทของ Mandee Work ใช่ไหมครับแล้วมันทำแบบซีรีส์หลายเรื่องนะฮะตอนนี้เราก็ เหมือนวางโครงสร้างไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายเพราะว่า
อืม ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะมีของนิ่งเฮียที่พี่ซีเล่นใช่ไหมฮะเขาจะแบบเริ่มปล่อยกันก่อนก็เลยแบบ
อืม ครับ
เราจะไม่จับปลาหลายมือแบบว่าเหมือนกับโฟกัสกันทีละอย่างทีละอย่างทำให้มันแบบให้มันดีทีละอย่างไปก่อน
ทาง ของ แต่ว่าในส่วนพี่เจตคนกลางก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้คืบหน้าอะไรเมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งมีการบ้านจากทีมเขียนบทมาส่งนะฮะว่าให้เราแบบ
ใช่ครับ อ่า ใช่
พูดนู่นพูดนี่แบบว่าเราอยากคาดหวังอะไรบ้างในตัวซีรีส์เรื่องนี้เหมือนแบบว่าตอนนี้ทีมเขียนบทก็ยังคงทำงานกันอย่างหนักหน่วงอยู่เหมือนเดิม
ครับกับซีรีส์เรื่องนี้ ใช่ใช่จริงๆมันเห็นแบบไม่ได้มีออกสื่อหรืออะไรแบบมากมายแต่ว่าจริงๆเบื้องหลังเราก็มีทำอยู่ครับคือ
อืม ครับ
พี่เจตคนกลางนี่คือจริงๆแบบเขียนแบบจ้างนักเขียนแบบ ระดับแบบโหดๆเลยนะแล้วแบบมา work ของตัวละครกันเลยว่าจริง
อืม โหดๆนี่คือโทรมาทอมมี่ว่าไงวะอย่างนี้เหรอ
ๆ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาแบบไม่ใช่โหดอย่างนั้น
ไม่ได้โหดอย่างนั้น หมายถึงว่ามืออาชีพ
ใช่มืออาชีพครับก็คือเขาก็จะ
มา
work ตัวนักแสดงเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเรามี character อะไรที่เราอยากจะแบบ present ให้ทุกคนเห็น
อืม
เหมือนมีเสน่ห์อะไรของตัวละครที่เราคิดว่าแบบ
เฮ้ย
มันดีอะไรเงี้ย
คล้ายๆเรื่องนี้เลย
อืม
การทำเขียนบทก็คือว่ามานั่งคุยกับนักแสดงว่าจริงๆแล้วนักแสดงเป็นคนยังไงพอจะเอาอะไรไป
ครับ
blend กับตัว character ได้ไหมคือคล้ายๆกันเลยนะกับเรื่องนี้ครับกับการทำซีรีส์พี่เจตคนกลางดูมันดีก็จะมีการรวมตัวกันอยู่ตลอดเวลาจะมีโอ้โหแฟนๆมารอแล้วเราก็ได้พูดคุยกับแฟนๆซึ่งตอนนี้
อืม ครับผม ครับโอเคครับ ครับผม ครับ
มันไม่มีแล้วมันตั้งแต่ตอนที่เรากลับมาจากเกาหลี
อืม
ซึ่งมันแบบมันคือความคิดถึงมากๆตอนนี้ทำได้แค่เหงาด้วยการให้ทุกคนมาป่วนๆในทวิตเตอร์ของพวกเราทั้งสองคนนะครับนั่นแหละคือการ
ใช่ครับ ครับผม
แก้ปัญหาแล้วก็เหมือนบอกไกลๆว่าคิดถึงมากๆนะครับ
คิดถึงเหมือนกันนะครับ
ใช่อ่ะไหนผลงานของคุณมีอะไรบ้างครับ
ครับผลงานของพวกเราสองคนดีกว่าจริงๆก็มี Remember 15 นะฮะแล้วก็มีพี่เจตคนกลางที่รออยู่นะครับ
15 พี่เจตคนกลาง
จริงๆเดี๋ยว จิมมี่นะฮะก็จะมีช่องเป็นช่องสตรีมเมอร์เหมือนกัน
เป็นช่อง stream ใน Facebook
ถ้าใครที่คิดถึงนะครับก็เข้าไปดูกันได้ของจิมมี่คุณเขาก็เวลาว่างเขาก็จะเข้ามา stream ตลอดไหนคุณฝากไหน
ครับผมก็ช่อง jimmy.jimmoi นะฮะก็ถ้าเกิดว่าผมว่างนะแต่ว่าไม่ว่างมานานมากก็แหละแต่ว่าเดี๋ยวจะว่างให้ดูนะครับผมก็จะ
ครับผม อืม ครับผม
stream เกมไปเรื่อยๆ
ครับ
มัวเมียมัวเมียนั่งเล่นกีตาร์นั่งคุยกับทุกคนนะครับผมไหนทางคุณบ้าง
อืม ครับผม ครับของผมนะครับก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนอกจากพี่เจตคนกลาง Remember 15 นะครับผมก็จะมี
ครับผม
The Illusion นะครับก็ เร็วๆนี้นะครับก็จะแสดงเป็นคล้ายๆกับ Remember แต่ว่ามีตัวบทบาทที่ต่างกันจริงๆแบบว่าช่วงนี้นี่คือผมแบบค่อนข้างหนักพอสมควรเลยเพราะว่าการแสดงมันค่อนข้างโหดหลายๆอย่างซึ่งมันไม่สามารถแบบ
ใช่
มันไม่สามารถอิงจากความเป็นจริงของเราได้ว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นการเปิดความรู้สึกใหม่ๆ
Illusion นี่ ผมรู้สึกว่ามันโคตรโคตรโคตรจิตเลยอะเท่าที่ผมดูนะ
ใช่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 มันแบบ ก็นั่นแหละฮะหลังจากที่กลับมาจากเกาหลีผมก็แบบไม่มีความรู้สึกว่ามันแบบอยากพัฒนาตัวเองอยากเจออะไรใหม่ๆอยากแบบ
อืม
พัฒนาความสามารถของการแสดงอะไรครับ
อืม
แล้วก็ฝากช่องของทอมด้วยนะครับทอมเพิ่งเปิด YouTube นะฮะจริงๆก็จะเปิดมานานแล้วแต่ว่าหาโอกาสไม่ได้สักทีก็เลยแบบลองเปิดดูนะครับก็
ครับผม อืม
search นะครับใน YouTube ครับทอมมี่สิทธิโชคนะครับเหมือน IG เลยนะฮะครับผมก็เข้าไปดูกันได้ครับเป็นคอนเทนต์แบบ
อืม
EP แรกนะครับไป vlog ที่เกาหลีนะครับตอนที่เราไปถ่ายทำกันผมกักตัวกันเป็นยังไงหรือว่าเก็บของครั้งแรกเป็นยังไงสภาพอากาศแล้วก็
อืม
การเป็นอยู่ของผมเป็นยังไงก็จะได้เห็นผมและจิมมี่อยู่ใน vlog นั้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ อืม
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมาก ครับครับครับ